เว็บไซต์ piriform dot com มีซอฟต์แวร์ฟรีๆให้เลือกดาวน์โหลดกันได้ถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ ccleanner เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ทำความสะอาด Registry ของระบบตรวจสอบหาจุดผิดพลาด หรือว่าข้อมูลที่ซ้ำซ้อน ลบไฟล์ชั่วคราว หรือว่าไฟล์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้น ดาวน์โหลดได้ฟรีที่นี่ครับ ตัวที่สองก็คือ Defragger ซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการ defragment หรือว่าจัดเรียงข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ซึ่งทำให้ฉลาดกว่าตัวที่มีอยู่ใน Windows นะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะเลือกจัดเรียงเฉพาะโฟลเดอร์หรือว่าเฉพาะไฟล์ก็ได้ มีการทำงานที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่า อีกทั้งในระบบจัดเรียงผู้ใช้ก็จะได้เห็นภาพ Drive Map เป็นการรวมของไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ไปพร้อมๆกันนะครับที่สำคัญก็คือเราสามารถสั่งงานไว้ก่อนนอนเพื่อให้ซอฟต์แวร์จัดเรียงฮาร์ดดิสก์แทนเรา แล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดเครื่องให้เองโดยอัตโนมัติครับ ตัวที่สามมีชื่อว่า Recuva ซึ่งเอาไว้กู้ข้อมูลหรือไฟล์ที่เผลอลบไปโดยไม่ตั้งใจทั้งในคอมพิวเตอร์เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม Flash Drive หรือว่าไฟล์ที่ลบออกจาก Recycle Bin ก็สามารถกู้คืนกลับมาได้ไม่ยาก ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Spexy ซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ดูข้อมูลคอมพิวเตอร์ทั้งระบบ เครื่องนี้ใช้ ซี พี ยู ความเร็วขนาดไหน แรมเท่าไหร่ ฮาร์ดดิสก์มากแค่ไหน หรือใช้ในการตรวจสอบรุ่นของระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งอยู่ ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่คิดจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์ เพียงจดข้อมูลส่วนนี้ลงไปสอบถามทางร้านค้าก็จะเลือกอุปกรณ์ได้ไม่ผิดพลาดนั่นเองนะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของ Software House ในอังกฤษนะครับ ที่มีแนวความคิดว่าจะต้องออกแบบเว็บไซต์ให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ ซอฟต์แวร์ทุกตัวนั้นใช้งานง่าย และก็มีการออกแบบที่ดี แถมยังรองรับการใช้งานทั้งหมด สามสิบห้า ภาษาทั่วโลก ที่สำคัญก็คือดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ